แบบว่าลังใบจากพี่เป็นเบียร์ว่าเิลาเธอพี่มาแล้วขอจแจเลยขอให้มีด้ำที่เมืองมาดัดเดลุดานธานีเดิมดำความสนิอิ่มอารมณ์ ใชว่าใช้ชีวิตก็รู้วพผิดสินคอที่หาใช้ว่านักพลดในอาสมลมหายใจไอดินโอเกลิโอแสงตะวันสายลมแบกไว้ทำไมความคืนคมเลือนลมแจดได้แล

งแม่งยังเส้นดางก,กูเนื้อย่างแซบด้วยแซบอยู่ด้วยอร่านนั่นไหมกูเบิร์ดเออแล้วสุดอะไรแบบของใครก็ยาวแม่งเด็กถีบเลยแล้วฮะ บังมหาไทยไทยอุดรอนากเอินมึงอ่าจะภาษาน้าจันฟังกันแล้วก็เข้าใจ ่อยไห้ลูกเราเบ่งไปกูปกบอกกล้าเราบอกคุณมว่ากูย่านที่มึงเห็ดใส่หรอเออเราย่านเราย่านเราย่านสักกูเดียวคุณมอรมาอย่าลับเดี๋ยวก่อนนะวกะไฟแดงนะไฟแดงไฟแดงมองได้กันได้อุดรธานีเด้อนะเดี๋ยวให้เบิ่งมูก,กูเนาะไม i เฟนอุดรธานีทูเออ ระดับเบิงทั้งฝ่ายญานอวกาศเอเดี๋ยวเราสิโทรมาหาโลงอุดรธทนี่อ,อันนี้คุยเราคุยแล้วหรอว่ะคุยใส่ปะ ủa lúc hiếm mấy nhăng cũng khóa gần đúng đâu lúc là sao mặc ai bò mặc cà ai เซียนไปเซียนไปสูปส้เห็นไปมันขึ้นดิอย่าบนกดเนี่ยอย่อง <c oughs> อยางไรเฮยบักแล้วดึงไปบักเก่าบักอันนี้ดิเอ้บอกักเอียงกับบุกล้านจะเอ,อฟโฟนกับซุ่มบ่ถือก,กันกับมึงนี่เด้บ่อยมันเปิดล้านหอ,อนหกทุ่มเด้ อรุณจักนะว่าเราอยู่ดอนห้าน,นี่นะสกลพี่น้องเล่าเป็นหน่อยนะเออเวลานี่ยังว่าว่าเลยวิทยาศาสตร์นีนิยมมามีบ่บอกเออมามี่กับนางว่าวาแค่หลับผู้เดียวโทษพิศนุโลกด้วยแบง่งเลยอุดรสกลพิศนุโลกสาปันโนมันอ่าละ่ะอ่าคุยกันด้วยคุยกันด้วย ลานโซอได้ลานซอได้แต่ว่าสิมาอยู่ลานนี่ได้เออลานนี่เออเออใส่สำลีไว้น้ำเพราะกันใส่สำลีไว้เย็นปะเอเอออเราตายแล้วได้ลูกข้าวเราปะเอา ไม่รู้ว่ะสามนาทีสองวีเอหาเบงเออเบิ้งแม่เออโอ้ยกูละเงิดหลาไม,ม่ได้เบิ้งบ่่โอ้ยกูเพิ่งเอาดังไทยอยุดรน,น่ะเออพี่องกูพี่เออเออเอ บู้กบึบเสียงกู่เทลงมาพาษาพาษจาทยาทยอุดรจะคุยน้ำอันนี้ยังอะแบกเบอร์โเวอร์บาดพอบุกมาเล่นไทย yêu con, ôi nào lo mang nữa, khủng bố khai nào, mua, rồi tết tới thì quỳnh lại thấy cái đoàn pha muốn về xe, sớm ăn gì đi, <laughs> cái <laughs> gì về เงียนอีแอไปอีแอฟนะฮะตโตาสามหกศูนหาเอาเอาที่โยบมาแล้ว่าเดีูปเออเมื่อัานกูทีตบอีเดนว่ะกูทีตบอีเดนี่แหละเออยัะได้ส่องโคดแม่บบบประทบบบเบบบบบบ่บบบบบบบกบบบบบบับบบาบ กูน้ำหานี่กนะูตบมันอนะ่อดได้ใจไนะตบมันเห็นลวบาออะรเบองนานไปออขอดแม่กนะ้วยอนกะูตบมันลนะบักซ้อนตายแนละ้บัซนเบอบักซ้อนด้มต้องใส่ตายแล้วลูกพี่ตายตายอีแล้วบอแล้วตาย ตัวเราเนียบาปนี้เราบวชพระฤาษีนี่เอบอบ่ได้ตายแต่แต่ว่าไกล่เราสชิญสอนสอนพระยุทธลมไทยอุดรเอี้อนไทยอุดรเอ้อนอ่าด้ราเก่กันเจ็กเจ๊ จ๊กเจ๊กเจ๊กผู้สาวเอิ้นผู้สาวเอิ้นคอยหอยอยู่ดี่ล่ะก็บกบ่อยละเออๆ บักนี่บอกขุยกูเบอกจามุญลมไปแล้วซองหนังนิ่งนี่บักสะเทียนบักขวยเออไอ้ไรบักเจ้าบุญลำไปเออละเออไอ้ไรว่าเออละแค่ละแค่ละเออบักเด็กบักคุยกูโมเล็กคุยแมงในพอกูโม่ใอยู่ในตอนนี้มิสเซเนยังมองเหงาฮะ บักอดแม่งเงีเอาพูด่อนว่าอะไรสดกูวะฟังเพลงเคยฟังแบบเพลงของสัตว์ไหม ยังไม่ได้ฟังว่าป่านไปว่าหัดมาเลยฟังดีนะสัตว์สังคมนลไปว้เนี่ยนี่เวัาเป็น,ปนดอทคอมเออไปหา,ญญากหันยากเด้ต้องถึงตรวจสอบเด้อเออเป็นบ้า นี่นี่องควายเด็เออสัตว์สังคมเด็เอออุดร์น,นี่เด็กอา่าควอยเคลื่อนเราห้แล้วน่ะไอ้เขียวไอ้แดงไอ้เ,อดเดข,ขียวไอ้แดงควายเคนื่้แล้วเอาไปลงทุนนี่ยังก็ได้เล่นมาได้หลายแล้วเออแน่นอนวะโอ้ค่ายควันตีนนี่ เต็มหนา้าจอได้อรัขหองคอยข้องคอยอคอยดีกีตา้าคอยฮัดเก่าเยอะเลยมันอีกเป็นห้องคอยอยีกที่ตัวนี้อ่าห้วยห้วยห้วยย่าขามาใส่ดิลูกเอ้ยมาเป็นแนวดิลูกเอ้ยบอกข้าเจ้าเด้อไทยสกุลครับเราตายเราดิครับลูกเจ้าตายดิน่ดนัเออ เขาเจไปละเออเลี่ยงบมเย,ยดิหน่ะหมอไมยาราบบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าไปยุ่งกับบักซากผู้ใดล่ะสูหลายคนสกนลคนครอยากล่องเบิงเออล่องกับล่องเบิงเลี่ยงญมเย,ย้วเจ้าเออเจ้าเห็นนั่นพวกอันคนแค่ออนนั่นแหละครับสุขข่อยต้องเลี่ยงดีๆีนี่ลูกข่อยสองคนนด่เออข่อยไวเออ ใครยไป่ล่ะเออเอาเอาบักน,นี่เอาไว้ด้วยเออบักนี่แหละเออบักที่ว่าหัวบากเนะบ่วอะไรบักไผ่หัวโขกบ้านหลังเก่า เขอไว้เวลาคินฮอดเพิ่นอพอหักแม่หักเมื่อกูอดอนท่านี่เวลาไปเที่ยวนะแต่ว่ากูจัดไว้หลายอย่างแล้วปีนึงปีนึงปีน,งปนึงไม่เฟ้นไม่เฟ้นปีน,งนึงหนึ่งปี ไอทําวิจัยอยู่เออเราค่อยมาเที่ยวฝรั่งตอนเแต่ปีใหพูดอะไรไว้ดีแห้วครับสมองเคิองนะเออเบิ่งหนีนะครับลูกซุ้มเจ้าเลี่ยงวัยใหญ่ดือ้อเออจะคิดว่าของเหลนเหบอครับ <c oughs> ชั่วโมงครึ่งคุณหมอมาจะรับลูกพี่อ่คนจัดผู้ใดสิออกเพื่อน ลูกพี่ถามน,นั่นรับบ่้ไปอยู่ย่ามตลอดชีวิตไปเรียกนะป๋าไปยังมากูมีมูอยู่ใส่บ้านกูอยากคุยกับมูกูตอนกูออกมาใจนอกเฮ้ยเฮ้ยจับมันไหนวะเออบอกี่มกนอยากคุยกับมูวันนั้ท่นเออ เบอร์แม่งคือใส่เอาคุดดินให้เอาได้แล้วเออมันโทษมาแล้วอัตโนมัติมันไม่มีูใดรคุยทำมาไรสิบนาทีคือยังพบหยาดไไล่เอาเลย,เเลยสิบนาทีแล้วกูจะดป้ก่อนสิบนาทีก็ยังพบหยาดสิบห้าบวกสิบท่กกับสามสิบนาทีเวทเซอร์ฮอดสามสิบได้ วิดนะีโอน้ะนั่นแหละคือยังพบหยาดเนี่ย,ยไปฟังเพลงกูไปนั่มเนี่ยคุยเลยสามสิบนาทีอ่ะอ่ะคุยเลยเลยคุยได้เซนนี้เลยเนี่ย่ะกูตรวจสอบเองก็ได้ออาโอ้สามเนาะพิุโลกกูใช่ไหมเราอ่ตรวจสอบเองอ่าล่ะ เด,เดี๋ยวเกือบแม่คุณแม่ก,กันคนเดียวได้ เจ้ารู้จักบ่สมมโมเจ้าอยู่สามจังหวัดรู้จักบ่รู้จักบ่เดี๋ยวนะผมจะช้ำทางเป็นคนตายนะก้มกับแม่ผมัสนะเออเขาใหญ่ไปติกี้หมอเขาเอาพรท่านสมัยหมอพ่ท่านสมัยนี่เขาใหญ่ไปเอาโลกมาใส่ยะของนี่น่หละเออคอยอายุเก้าขวบ เรื่องโลกเอดใไปก้มกาบแม่ข่อยได้สามจังหวัดนะนเด้อเกือบแม่ข่อยมิวสิกเพลงเลย พอได้ยุดปับ๊บตอนที่สว่างพอข่ค่ายๆก็ไปติดสาวข่เลี้ยหองดามันอีกคุย้ยข่เยเวนั่นแหละแววแววผมออกมากตอนนั้นแล้วไออข่ไปแววแวแวได้เลยตรวจสอบได้แน้เอียนนี่เฮ็ดงานยุ่งโลกไหมบ๊โล,ลงเรือยไหมแล้วที่นี่คือคําแซงขอ่อยได้นะ่น ให้มึงมีตะความชิบหายขยิไเอได้สี่ไ่ได้สี่สขยิไเอเบิ่งดีๆนะเบิ่งไปเรื่อยๆนะเพลงนี่เพลงเดียวเพลงไข่แต่งให้แม่ไข่ดิ่งไข่แม่ เก็บไปยากเบิอ่งองจากขวางน่ยนะคอยเคยก้มกาบเลยพวกมึงเคยทำไหมยังตอนนี้พ่อแม่มึงนอนหลับวิญญาณหลุดออกจากร่างไปแล้วมึงเคยก้มกาบไปอย่างอยู่กรุงเทพเวลาพอนอนหลับสนิทนะอ่า ເອົາລະໄວ້ເຕະກ່ອນແຈມຍັດໃສກູຈະມຍັດໃສມຍກູດຮຮຸນກຈອກອຂົ อันนี้นไ่ต้องวอกก็ได้ไ่เฮ้ยเขาเรากรู้จักจดดแล้วเนาะเออได้ออกขานะ้าวแล้วเอออยู่ด่านท่านี่อนเะียไปอ่างเส<อ>แล้วเริ่มแล้วเริ่มดังั้งแต่พีแล้วพี่แล้วตรงนี้นะอาจารย์ <c oughs> อาจารย์แล้วครับตองนี้ครับครับครับ ยี่โมงนี้และแล้วเริ่มดังแล้วครับเขาไปร้านเซเว่นก่อนครับครับนั่นแหละโอ้เซเว่นซอนกูมาตัวว่ะครับเดี๋ยวกูไปก่อนใครไปเซเว่นซ้อนกูมาเด้ก่อนนี้ไปหาหน้ทุนเด้สุยมัวเด้อสุยมัวครับกูเด้อใครไปกูบวดเรื่องสีอยู่เพราะว่าคนยืมกูไปหลยกูยันกูอดขาคนบนน่ได้นะเใครไป เริ่มแรกนี่นยงขยายแม่ก่อนที่พอในายทุนเซเว่นอีเลเวนอยู่ป,ประเทศไทยอยู่ในประเทศไทยก่อนนี่เลยได้อาจารย์มอท่อวาจะพักกันมัว่วได้คนไทยได้